รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแถลงข่าวโครงการโคล้านครอบครัว ประกาศความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่พร้อมเดินหน้าทำให้โครงการสู่ความสำเร็จเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้อย่างยั่งยืน ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการทดลองศึกษาและค้นคว้า ลงมือทำจริงและมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม โดยมีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญร่วมเสวนาให้ความรู้เรื่องของการเลี้ยงโค ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำพร้อมเชฟชุมพลร่วมต่อยอดการรังสรรค์เมนูเพิ่มมูลค่าจากเนื้อโค
โครงการโคล้านครอบครัว เพราะโคเนี่ยถ้าเลี้ยงเนี่ยครบ สาม ปีเนี่ยก็จะมีเงินแสน ตอนนี้เราใช้ในเรื่องบริบทของกองทุนหมู่บ้านที่สามารถที่ขับเคลื่อนได้เร็ว สมาชิกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยที่ไม่มีประวัติเสียได้มาเข้าถึงแหล่งทุนตรงนี้ โดยรัฐเนี่ย subsidize ดอกเบี้ย สี่ ปี
ในตำบลผมพิสูจน์มาแล้วจากวัว สองพัน ตัวณวันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในตำบลสะพานหินเนี่ยมีวัวอยู่ แปดพัน ตัวและอยากเชิญชวนสมาชิกกองทุนหมู่บ้านวันนี้เป็นโอกาสดีที่สุดที่ท่านรัฐมนตรีเห็นความสำคัญและผลักดันงบประมาณมาให้ สาม ปีถัดไปหรือว่าต่อไปวัวจะเลี้ยงท่านนะครับ